สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ณปภัสนะคะ อยู่เขตราชเทวีนะคะ กรุงเทพมหานครคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ บอกว่ารับนะคะผ้าไทยผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือนะ แล้วบอกว่าให้อัดผ้ากาวด้านในค่ะ อัดผ้ากาวด้านในนะคะ แล้วก็เย็บตรงนะคะ คุณลูกค้านะ อัดผ้ากาวนะคะ เต็มผืนแล้วก็เย็บตรงแค่นั้นค่ะ คุณลูกค้าขาได้เลยจ้ะขอเพียงแค่คุณลูกค้าสั่งมานะคะ คุณลูกค้านะ เย็บตรงคืออะไร เย็บตรงก็คือนี่เลยคุณลูกค้าขาเนี่ยเย็บนะคะ เป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ ผ้าก็จะเป็นถุงแบบนี้เลย ผ้าก็จะเป็นถุงแบบนี้คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สามารถนะคะนำไปใส่ได้เลยนำไปใส่ได้เลย คุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่อะไรยังไง คุณลูกค้าก็ใส่ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ เหมือนผ้าถุงนะคะ ที่เราเคยเห็นนะคะ คุณย่าคุณยายเขาใส่นะคะ ที่เป็นเย็บตรงแบบนี้ค่ะ นี่เลยใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าคะไม่ว่าเรานะคะจะใส่ลักษณะแบบไหนนะคะ ใส่กับสายรัดซิ่นหรือว่านะคะใส่กับเข็มขัดก็สวยคุณลูกค้าขานี่ไงเห็นไหมด้านในก็อัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะ คุณลูกค้าก็ป้ายมาแบบนี้เนาะป้ายมาแบบนี้ใช่ไหมคะนุ่มไม่ได้สวมเข้าไปเนาะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตสวมเข้าไปค่ะ เดี๋ยวนุ่มทาให้นะคะ แบบนี้ค่ะขออนุญาตนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้นะเลือกผ้าได้เลยคุณลูกค้าขาเลือกผ้าได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวนุ่มหาให้ดูให้ชมด้วยนะคะ ว่ามีอีกกี่รหัสนะคะ คุณลูกค้าขา เพราะว่าผ้าแต่ละผืนเนาะแต่สำหรับผืนนี้ก็คือหมดแล้วนะคะ คุณลูกค้านะถ้าเป็นที่คุณพี่ณปภัสเลือกซื้อนะผืนนี้คือหมดแล้วนะคะเดี๋ยวนุ่มให้ดูให้ชมเพิ่มเติมเห็นไหมคะคุณลูกค้าคะเราก็ป้ายมาแบบนี้ก่อนเนาะเนี่ยในส่วนที่เย็บนะเอาในส่วนที่เย็บหนักมา โอเคจากนั้นเราก็ป้ายมาแบบนี้ค่ะแค่นี้เองค่ะจากนั้นนะคะคุณลูกค้าก็หานะคะสายรัดซิ่นหรือว่านะคะเข็มขัดใส่ได้เลยคุณลูกค้านะคะก็หาสายรัดซิ่นหรือว่าเข็มขัดใส่ได้เลยคุณลูกค้าคะแค่นี้ก็สวยแล้วใช่ไหมแค่นี้ก็สวยแล้วค่ะคุณลูกค้าคะเป็นงานผ้าไทยเป็นงานผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้ค่ะอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะรุ่นนี้นุ่มอัดผ้ากาวเต็มผืนนะคะคุณลูกค้าก็สามารถนำไปสวมไปใส่ได้เลยถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะรูปแบบแบบนี้ราคาเท่าไหร่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าเลือกผ้าแล้วแจ้งได้เลยบอกว่าอัดผ้ากาวให้เต็มผืนอัดผ้ากาวให้เต็มผืนเพราะว่านะคะแล้วก็ให้เย็บตรงเนาะให้เป็นเย็บตรงแบบนี้เฉยๆนะคะไม่ต้องเป็นเย็บเป็นถุงสำเร็จไม่ต้องเย็บเป็นถุงสำเร็จหรือว่าไม่ต้องทำเป็นแบบป้ายติดตะขอนะคุณลูกค้าคะเพราะว่าคุณลูกค้าบอกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยซื้อใส่สบายนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าก็แค่เก็บตรงที่ด้านในที่เราเย็บตรงเนี่ยค่ะไว้ด้านในแค่นั้นเองคุณลูกค้าค่ะจากนั้นคุณลูกค้าก็ป้ายมาเลยคุณลูกค้าจะคุณลูกค้าจะใส่เอวเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะใส่ได้เลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะการเย็บตรงก็ดีอย่างนี้แหละคุณลูกค้าคะแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าไม่อัดผ้ากาวแต่ให้เย็บตรงให้ได้ไหมยินดีค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าจะสามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยนะบอกว่าเย็บตรงให้พี่ด้วยนะคะเพราะว่าทางร้านนะคะมีบริการเย็บตรงให้ฟรีนะเพราะว่าทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรามีบริการเย็บตรงให้ฟรีนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าทำแบบนี้เราสามารถใส่กับหัวรัดซิ่นก็ได้นะ ทำแบบนี้เราสามารถใส่กับหัวรัดซิ่นก็ได้นะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าเราไม่ใส่กับเข็มขัด เราสามารถใส่กับหัวรัดซิ่นได้สวยด้วย ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลย เนี่ยใส่กับหัวรัดซิ่นแบบนี้ได้เลย คุณลูกค้าขาสวยด้วยนะ สวยด้วยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลย หรือว่าเย็บตรงเฉยๆ โดยไม่ที่อัด โดยไม่อัดผ้ากาว ราคาก็ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นนี้คุณพี่บอกว่านะคะ ให้อัดผ้ากาวให้ด้วยเนาะ ให้อัดผ้ากาวเต็มผืนแล้วก็เย็บตรง ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่คุณลูกค้าบอกว่าไม่ต้องอัดผ้ากาวเย็บตรงอย่างเดียว โอเคเลย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้เลย คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เนี่ยใส่กับหัวรัดซิ่นแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะออกแบบดีไซน์นะคะทำได้เลยคุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยสวยๆนะคะ รุ่นนี้กับงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าขาเห็นไหมใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย เพราะว่าผ้ารุ่นนี้เป็นงานผ้าฝ้ายทอมือ ผ้ารุ่นนี้เป็นงานผ้าฝ้ายทอมือนะคะ คุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปสวมไปใส่ได้เลย คุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปสวมใส่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นผ้าทอมือเนาะเป็นผ้าทอมือนะคะ และที่สำคัญอะลวดลายที่เกิดขึ้นอะเกิดจากการมัดหมี่ใช่ไหมคุณลูกค้าคะลายผ้าจะอยู่ในเนื้อผ้าเลย คุณลูกค้าคะลายผ้าจะอยู่ในเนื้อผ้าเลยนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถนำไปสวมไปใส่ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องอัดผ้ากาวก็ได้ โดยที่ไม่ต้องอัดผ้ากาวก็ได้ค่ะ ผ้าบางไหมไม่บางค่ะ คุณลูกค้าคะพอดีสวย พอดีสวยไม่หนาแล้วก็ไม่บางค่ะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปคุณลูกค้าค่ะนี่ไงอัดผ้ากาวเต็มผืน อัดผ้ากาวเต็มผืนแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมด้วยกันนะคะ คุณลูกค้าจ๋าสั่งซื้อผ้าแล้วสั่งทำแบบนี้ได้เลย สั่งซื้อผ้าแล้วทำแบบนี้ได้เลย อยากได้ผ้ารุ่นไหนรหัสไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยสวยงามมากๆคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะ แล้วก็เย็บตรงเนาะแล้วก็ใส่เหมือนที่นุ่มนะคะ สาธิตวิธีการใส่ให้ดูแค่นั้นเองค่ะ คุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณพี่ณปภัสนะคะอยู่เขตราชเทวีนะคะกรุงเทพมหานครยินดีแล้วก็ขอบพระคุณนะคะ พี่จ๋าชอบผืนไหนก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเพราะว่าผ้าไทยผ้าทอมือของเรานะมีหลากหลายรหัสมากๆมีหลากหลายรหัสมากๆให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปนะคะ แต่ผืนนี้หมดแล้วรหัสนี้หมดเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้านะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจเนาะอยากสั่งซื้อผ้าใช่ไหมอยากสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง ราคาใช่ไหมราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ให้ทางร้านนะคะ ตัดเป็นผ้าถุงอ่าให้ทางร้านอัดผ้ากาว แล้วเย็บตรงแบบนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะให้ทางร้านนะคะ ตัดเป็นผ้าถุงเลือกได้เลยคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ ตัวอย่างผ้าถุงที่นุ่มใส่อยู่ ตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดจ้ะผ้าถุงป้ายปิดคือเปิดออกมาจะไม่เห็นขาด้านในค่ะผ้าถุงป้ายปิดแล้วติดซิปข้างคุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าคะเลือกใช้ผ้ารุ่นนี้เนาะเลือกใช้เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอคุณลูกค้าคะจากราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าจ๋านี่เลยค่ะรวมไปถึงนะคะเซ็ตของฝากพรีเมียม รวมไปถึงเซตของฝากพรีเมียมแบบนี้ แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งเซตด้วย แถมไปให้ใช้ฟรีทันที คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆหนึ่งเซตนะคะ คุณลูกค้าขาโปรโมชั่นสุดปังมากๆ ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าขาวม้าเป็นเซตของฝากพรีเมียม เป็นเซตของฝากพรีเมียมจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าขาประกอบไปด้วยนะคะ ชิ้นที่หนึ่งคุณลูกค้าขาสั่งตัดเสื้อ สั่งตัดผ้าถุง สั่งตัดกระโปรงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้านะคะ จะได้รับเซตของฝากพรีเมียมดังนี้ค่ะหนึ่งเลยคุณลูกค้าขาถุงผ้าใบใหญ่ใส่กระดาษ เอ สี่ ได้หนึ่งรีมเนาะราคาใบละ สามสิบห้า บาทค่ะ คุณลูกค้าขาชิ้นที่สองค่ะ คุณลูกค้าขาผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักแบบนี้ ราคาชิ้นละ ห้าสิบ บาท คุณลูกค้าขาแถมให้ฟรีนะคะ สองชิ้นแล้วนะ ต่อไปด้วยนี่เลยคุณลูกค้าขากับชิ้นที่สามนะคะ ผ้าพันคอขาวม้าคุณลูกค้าขาผ้าพันคอขาวม้านะคะ เวลาเราเดินทางเนาะคุณลูกค้าขาเดินทางนานๆเดินทางท่องเที่ยวมีติดกระเป๋าไว้เลยคุณลูกค้าขาอากาศเย็นๆนะคะ คุณลูกค้านะก็สามารถนำมาเป็นผ้าพันคอได้ด้วยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยเนาะแล้วอีกหนึ่งชิ้นคุณลูกค้าขาแถมฟรีสี่อย่างนะแถมฟรีสี่อย่างเลยคุณลูกค้าขาเป็นเซตโปรโมชั่นนะคะ มานะคะ คุณลูกค้าขาสืบเนื่องมาตั้งแต่เดือนมกราคมเลย <laughs> สืบเนื่องมาตั้งแต่เดือนมกราคมเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์คุณลูกค้าบอกว่าต่อโปรให้หน่อย ต่อโปรให้หน่อยนะคะเพราะว่าจะสั่งตัดชุด สั่งตัดผ้าถุงสั่งตัดเสื้อเยอะมากคุณลูกค้าขาสั่งตัดชุดราคาพิเศษแล้ว วันนี้คุณลูกค้าก็ได้รับเซตของฝากพรีเมียมอีกหนึ่งเซตเช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาอย่างเช่น ชุดที่นุ่มใส่อยู่วันนี้เสื้อ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทผ้าถุง หนึ่งพันหกร้อย บาทคุณลูกค้าขาปกติมันก็เกือบเกือบ สามพัน เนาะวันนี้ลดพิเศษสุดๆเหลือเพียงแค่สองชุดละ สองพันแปดร้อย อย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าคะเหมือนที่อยู่ในหุ่นก็ชุดละ สองพันแปดร้อย บาทคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย รวมไปถึงนะคะเซตของฝากพรีเมียมสุดปังแบบนี้แถมให้อีกคุณลูกค้าคะแถมให้ฟรีอีกหนึ่งเซตด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ เรานะคะต่อโปรให้จนถึงวันอ่า อ่าแค่เดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะต่อโปรให้เดือนนี้เดือนสุดท้ายคุณลูกค้าหาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจงานแพทเทิร์นผ้าไทยของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะจัดโปรให้อีกหนึ่งเดือนสุดท้ายเท่านั้นคุณลูกค้าคะจัดโปรให้อีกเดือนสุดท้ายเท่านั้นค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยจ้า